สวัสดีจ้าพี่น้อง สบายดีกันบ่น้อ เมื่อนี้เราสิมาปอกไอเนี่ยพริกจ้าเราจะทำเป็นพริกทอด พริกทอดกรอบจ้า ซื้อมาจากไอ้นันหมูที่มาจากเมืองไทยเพิ่นซื้อไอ้มาฝากจ้า บริษัทหมูอยู่บริษัทไอ้พ่อไอ้แม่ เพิ่นซื้อพริกมาล้านะจ้ะมาล้าทอดกรอบมาพริกทอดกรอบกินเล่นนะจ้ะ กินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ดีอะแหละ เราเห็นมันแซ่บก็เลยอยากเฮ็ดเองก็เลยเบิ่งจ้ะในคลิปวิดีโอจ้ะ แล้วก็เลยจะลองทำดูเหมือนเขาดู เนี่ยก็เอาเม็ดมันออกจ้ะ พริกเฮาบ้านเฮานี่แหละจ้ะ พริกเรานี่แหละพริกสดพริกแดงนี่แหละเอาเม็ดมันออกจ้ะเอาเปลือกข้างในเม็ดเม็ดข้างในอ่ะไส้มันออก เอาพริกแล้วก็เอาไส้มันออกจ้า เดี๋ยวรัดวันละสิลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ มันจะเป็นอย่างไร เอาแต่เปลือกมันเนี่ยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เมื่อวานไอ้แม่เพิ่นว่าให้หนูทำด้วยเดี๋ยว เล่นยังไงเออสิเล่นจังไรบอกพริกวะ เอาเม็ดมันไว้ไอ้นี้ก็ได้จ้ะ ไว้ปลูกอีกเนาะเนี่ย เดี๋ยวปีนี้จะไอ้นี่เลย จะปลูกเยอะๆเลย รู้เคล็ดลับแล้ววิธีทำไอ้นั่นพริก พริกทอดกรอบ นะจ้า เพื่อสิแล้วก็โดนอยู่พี่น้องเดี๋ยวค่อยตัดคลิปไปเบิ่งอีกที่เนาะจ้ะเพราะว่ามันหลายอยู่เนี่ย เราต้องทำแบบเนี้ยเนี่ย นะจ๊ะ เนี่ยเอาแต่เปลือกมันแบบเนี้ยจ้ะเอาแต่แบบเนี้ย เอาเม็ดมันออกจ้ะขูดเม็ดมันออกให้เบิดเนี่ยแล้วสิปอกให้มันเบิดเนี่ยจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีจ้า เนี่ยจ้าพริกเอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วก็จะทำการ ต้มน้ำจ้าเนี่ยเอาน้ำต้มจ้ะ ต้มน้ำเปิดน้ำต้มจ้า โอเค แล้วก็ตั้งตั้งตั้ง เดี๋ยวเราทำไอ้ตั้งกล้องก่อนนะจ้ะนะจ้าต้มน้ำจ้า ตั้งไฟ เอาเกลือใส่หน่อยนึง เกลือใส่หน่อยนึง เนี่ยจ้ะเกลือใส่หน่อยนึงจ้า เดี๋ยวต้มสิบห้านาทีต้มไปสิบห้านาทีจ้ะ พริกที่เขาปอกนี่แหละจ้ะ ต้มไว้สิบห้านาทีแล้วจะใส่ไปเลย เนี่ยปอกออกมาได้นิดเดียว ปอกออกมาได้นิดเดียว เอ้ย เปิดที่ดูดควัน อะไร <coughs> เนี่ยจ้ะทิ้งไว้ก่อนจ้าต้มสิบห้านาทีจ้า ก็เอาความเผ็ดออกจ้า โอเค ได้ที่แล้ว จ้า คนๆหน่อยเอาความเผ็ดออกจ้า เนี่ย เราทำมือเดียวแล้วก็ถือกล้องด้วย ที่ตั้งขากล้องมันก็มีอยู่หรอกจะถืออยู่เนี่ยจ้ะนั้นบนแนมบ่เห็นมันบ่ถนัด เอาบ่ต้องปิดดอกเนาะปิดฝาก็ได้ โอเคเนี่ยจ้าใบมะกรูดเราเก็บมาได้แค่เนี่ยจ้าพี่น้องมันได้แค่เนี่ยจ้ะ ตามที่เห็นไม่มีใบมะกรูดมีแค่เนี้ย เดี๋ยวค่อยฉีกออกนิดหน่อยนะเดี๋ยวค่อยฉีก เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้เนี่ยตะแกรงตรงนี้ ตัดออกพักไว้ เนี่ยจ้ะ เนี่ย <coughs> น้ำมันรัดไม่แค่เนี่ยจ้ะสิพ่ออยู่บนนอน เหลือไว้หน่อยนึงไว้ทอดไข่เจียวให้ไอ้ไม่จังไอ้ไม่จังบอกจะกินไข่เจียว เนี่ยจ้า ได้อยี่ดอกประมาณนี้จ้ะเนี่ยเหลือนิดเดียว บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดก็เลยลืมพี่น้อง อ่ะเปิดไฟจ้าเปิดไฟ ตั้งกระทะให้ร้อนจ้า กระทะให้ร้อนกระทะให้ร้อน เดี๋ยวทอดใบมะกรูดไปฉีกใบมะกรูดกันจ้ะ น่าจะ ได้แค่เนี้ยใบมะกรูดเรา เดี๋ยวเอาใบมะกรูดลงไป ได้นิดเดียวเองใบมะกรูด ใบมะกรูดใบมะกรูด ทอดให้กรอบเลยจ้าจ้าทอดได้ประมาณนี้จ้ะ เป็นตะสิโตนเนาะสี่หาอันนึงกองแกงกองแกงหน่อยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวเราตักพริกพักไว้พอหอมหอม หอมปากหอมคอเนี่ยจ้ะ พริกที่พักไว้ใส่ไปเลยจ้า โอเค ครั้งแรก ลองเฮ็ดกินเบิงจ้ะ แล้วก็ไอเนี่ยผง ทอดกรอบ ผงทอดกรอบผงทอดกรอบ ลัดกาประมาณเอานะจ๊ะว่าได้ใส่หลาย นะจ๊ะ โอเค แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงใส่เกลือไปหน่อยนึงกาเอาจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผงชูรสหนงนัวนิดนึงอันนี้ของญี่ปุ่นจ้ะ แล้วจะใส่ไปหน่อยนึงแล้วของไทยเราจะเอาอันเนี้ยผงชูรสบ้านเฮา นะจ๊ะ ผงชูรสบ้านเราอายิโนโมโตะเนี่ยเราจะใส่ไปเนี่ย โอเค รัดบ่มีงาขาวพี่น้องแล้วเลยเอางาดำจ้ะแต่มันผสมงาขาวผสม ไอ้นั่นกันไปนิดหน่อยเดี๋ยวจะลองใช้งาดำดู นะงาดำผสมงาขาวดู มันสีดำแห้งเนาะจ้ะ มันสบเป็นตะกิน เราใส่ไปหน่อยนึง ก็ยังว่าบ่ได้ซื้อมาบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดนะพี่น้องนี่จ้ะใส่ลงไป แล้วก็ นวดจ้ะ เดี๋ยวรัดขออนุญาตก่อนนะใส่ถุงมือก่อนนี่จ้ะใส่ถุงมือแล้วแล้วก็ขยำนวดนวดไปจ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะเฮ็ดกินเองอ่ะซอ ขยำขยำไปจ้า เนี่ยจ้าพี่น้องได้ประมาณนี้จ้ะ เนี่ย ประมาณเนี้ย มันก็แนมเห็นเป็นงาสีดำนะจ๊ะหันเป็นสีขาวก็สิเป็นแต่แสบคือเขาเห็ดอ่ะเดี๋ยวก็ลองไม่แน่ใจอาจจะแสบคือเขาคือกันนั่นจ้ะ มันอยู่ที่งาเฉยๆสีดำ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันจ้ะ โอเคกระทะเดือดแล้วจ้ะกระทะอันเก้าหน่อยเดี๋ยวจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ไป เรารัดเบาไฟก่อนไฟกลางนะจ๊ะ ไฟกลางไฟกลาง โอเค ลองดูลองดู จะเป็นอย่างไร อ่า แล้วค่อยหมั่นคนเอาเนาะจ้ะกลับเอา น้ำมันลัดบ่มีแหม มันได้ซ้ำนี่ เอาปิดไฟปิดน้ำก่อน นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวรอก่อนทอดประมาณ จนมันกรอบนะจ๊ะห้าสิบห้านาทียี่สิบนาทีหรือเปล่าลองดู นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกลับก่อนเนี่ย เอาพี่น้อง ประมาณนี้จ้าเราจะเอาประมาณเนี้ยพอได้ที่แล้วล่ะจ้ะเนี่ยเริ่มแข็งแล้วเนี่ยเนี่ยทอดกรอบแล้วจ้าเริ่มกรอบแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราพักพักทิ้งไว้จ้า พี่น้องเราจะใส่ผงไอ้เนี่ยไปด้วยจ้ะผงหมักไก่ spicy สวิงนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยก็จะเอาผสมลงไปด้วยเนี่ย จ้าหน้าตาแบบนี้เสียดายบ่มีไอ้งาดำไอ้งาขาวพี่น้องมันเนี่ยเราใส่งาขาวดำมันก็เลยออกเป็นเนี่ยจ้ะ งาถ้าเกิดเป็นงาขาวก็น่าจะแบบอือหือเหมือนในคลิปเลย มาจะอันนี้ใบมะกรูดจ้ะที่รัดใส่ใบเนี่ย มะกรูดถ้าใบมะกรูดเยอะกว่านี้แล้วก็งาขาวเนี่ย ทำขายได้เลยเนี่ยผุ่นแล้วเพื่อนหารายได้ตัว น่าจะกินแล้วอร่อยจ้ารัดแซ่บปะจ้าแซ่บแซ่บแซ่บมาด้วยจ้าพริกทอดกรอบฝีมือแม่รัดจ้า